อ่าครับพ่อแม่พี่น้องว่ากำกำฝนตกตกมานอนบ้านพอขึ้นนี้ เนี่ยมากินข้าวเดบ้านพอ จะไปเล่มีมีเมนูอะไรบ้าง อ่าบิดเพลงตะกี้ก่อน อ่า
เอาเสียงใช่ไหม
เบาเสียง เนี่ยมาเล่เมนู เนี่ยมีหลายหลายหลายอย่าง
อืม
มีเก่งอะไรบ้างพอนี่
นั่งเนี้ยเยอะแยะมีไข่เจียวนี่เป็นหลัก
ไข่เจียวได้เป็นลัก
เนื้อผัดลูกเกลือกับไข่
อ่าพัดพัดลูกเกลือ
น้ำจุบหมูทอม
อ่า
ยำตีนไก่
นี่น้ำน้ำน้ำชุบนี้อะไรบ้างน้ำชุบนี้
น้ำจุบปลาร้าน้ำจุบ
อืม
หลายอย่าง
นะ
นี่น้ำจุบกะปิอันนั้นน้ำจุบเออน้ำจุบปลาร้านี่โจ้
อืม หลายหลายอย่าง
ไม่เค็ม
อืม อันนี้ช่างก็มีไข่เค็มก็ยัง อันนี้ อ่าลุงมองเบาก็ยัง นายโนเล่ในเอาเอามาเล่ได้ไก่ไก่ทอดแล้วอ่ะ
อืม
เออไก่เอ้ยไก่ย่างไก่ย่างเออน่ากินพวกกำกำ อ่า นี่ไก่ไข่เจียวก็น้อยถึงไอ้นู้
ใคร ใครมีข้าวที่ก็มาได้นะครับมาได้มาได้
อืม
มารวมสนุกได้
อ่า อันนี้ ยำยำตีนไก่ น่ากิน เนี่ยฝนตกตก <laughs> พวกกำกำยังไม่ได้คิดนะ
น้ำดบก่อนดบดบก่อน
มานอนได้ มานอนอุ่นๆนัวนัวลิ้นเหลี่ยลิ้นเหลี่ย
ดบดบ
นั่นนะ อืม
อืม
เอาขนเหลี่ยเดี๋ยวเรากันเหนื่อยข้าวเรากินข้าว
อืม
อ่าพอกินจางพอ
นี่ก็ข้าวเหมือนกันนี่ข้าวเหมือนหยดข้าวกัน
อืมข้าวนะอืม
กินหยดมันก่อนนะก็กินดู
อืม
อันนี้หยดมัน
อืม เอาครับพี่น้องมาตักทายกันว่าคำคำขอบคุณมากับที่รับชม